สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nikki Cooking My Way Channel นะคะ วันนี้นิกจะพามาทำยำคอหมูค่ะ แต่อันนี้ได้หมูมานะคะ ไม่ใช่คอหมูนะคะ แต่นิกว่าส่วนนี้มันจะมีพวกมันแทรกแล้วก็เป็นพวกเอ็นติดหน่อยนะคะ มันน่าจะทำได้อร่อย เราไม่ได้มีวัตถุดิบเป๊ะๆเหมือนที่เมืองไทยค่ะ แต่พอดีนิกดูคลิป ที่เขาไปรีวิวนะคะ ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะนะคะ หรือส้มตำน้องรีจอยเยอะ แล้วก็คิดอยากกินยำคอหมูค่ะ ก็เลยจะมาลองทำเลียนแบบค่ะ จะทำคล้ายๆกับหมูน้ำตกนะคะ แต่จะทำแบบ ให้มันดูแซ่บขึ้นมานิดนึงค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นหอมผักชีใบเลื่อยค่ะ หั่นนะคะ มะนาว หอมแดงค่ะ กระเทียม แล้วก็พริกขี้หนูสับค่ะ นิกใช้แค่สองเม็ดนะคะ เพราะว่ากลัวเผ็ด แต่นิกจะใส่พริกป่นช่วยนะคะ เพื่อให้มันดูโจ๊ะๆค่ะ พริกป่นอันนี้จะเป็นพริกป่นของร้านจีนนะคะ จะไม่ จะไม่ค่อยเผ็ดค่ะ แทบจะไม่เผ็ดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปหมักหมูกันก่อนค่ะ ค่ะ หมูใส่ลงไปเลยค่ะ ก็พริกไทยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ตั้งแต่หยุดโควิดมานะคะ รอบนี้ก็ รวมๆสองเดือนได้แล้วนะคะ นี่ก็จะทำอาหารบ่อยมาก ทั้งได้อัดคลิปมั่ง ไม่ได้อัดคลิปมั่งนะคะ ก็โห เอาง่ายๆว่าเครื่องปรุง หมดเร็วค่ะ ปกติทำงานก็จะไม่ค่อยได้ทำอาหารทานที่บ้านเท่าไหร่นะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ นิดหน่อยค่ะ นี่จะใส่เกลือโรยลงไปด้วยนะคะ นิดหน่อยนะคะ ให้มันมีความหวานความเค็มนะคะ แต่อันนี้นิกไม่ได้หมัก อ่า ค้างไว้นะคะ ไม่ได้หมักแบบว่าทิ้งไว้ค้างคืนหรือชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ คือหมักแล้วก็จะทำเลยนะคะ แล้วก็คนๆๆหน่อยค่ะ ค่ะ แค่นี้พอค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะย่างกระทะกันค่ะ ค่ะ นิกตั้งกระทะไว้แล้วนะคะ กระทะก็น่าจะเริ่มร้อนแล้วค่ะ คือจะไม่ใส่น้ำมันไม่ใส่อะไรเลยนะคะ เสียงเครื่องซักผ้าค่ะอยู่ข้างหลังค่ะ ก็ใส่ทาบลงไปกับกระทะเลย ค่ะ แล้วก็จะย่างทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ให้เขาแบบเหลืองเกรียมนิดนึงนะคะ แล้วค่อยกลับด้านค่ะ กลิ่นเหมือนจะเริ่มไหม้แล้วนะคะ เพราะว่ามันมีน้ำตาลด้วยนะคะ โอ้โห เดี๋ยวต้องเบาไฟหน่อยค่ะ ไหม้เร็วไปหน่อยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราหนีบออก เสียง เสียงย่างนี่ซ่ามากเลยค่ะ ซูซ่ามาก ย่างกระทะนะคะ มันก็จะยากหน่อยค่ะ อันนี้ไปเอากรรไกรมาตัดออกหน่อยนะคะ ก็หนีบหนีบอืม ข้างนี้โอเคนะคะ อาจจะเป็นเพราะมีน้ำน้ำค่ะ ค่ะ นิกว่าน่าจะได้แล้วนะคะ เพราะว่านิกไม่ต้องการให้เขาสุกจนกระด้างนะคะ สุกแบบพอดีพอดีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟเลยค่ะ เรามาหั่นหมูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันก่อนนะคะ นิกจะใช้คนในนี้นะคะ น้ำเชื่อมค่ะ ที่นิกทำไว้ค่ะ อ่า สักสองช้อนครึ่งพอนะคะ ไม่ค่อยชอบออกหวานมากค่ะ เดี๋ยวมันจะหวานไปนะคะ น้ำปลาค่ะ ใส่เท่ากันกับน้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ เขย่าก่อนค่ะ ใส่เท่ากันเลยค่ะ ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะคะ เรามาลุ้นกันค่ะ จะโจ๊ะหรือไม่โจ๊ะค่ะ ปลาร้านิกอาจจะไม่ค่อยนัวนะคะ เดี๋ยวนิกจะใส่ผงปรุงรสค่ะ ลงไปนิดนึง ใส่แค่นี้พอค่ะ เพิ่มความกลมกล่อมหน่อยนะคะ เพราะว่าในนี้มันก็จะมีชูรสด้วยนะคะ ในผงปรุงรสทั่วไปนะคะ ก็เลยพยายามไม่ค่อยใส่ชูรสค่ะ มะนาวค่ะ มะนาว ที่หั่นไว้นะคะ จะใส่หมดเลยนะคะ ขอชิมดูก่อนค่ะ ความเปรี้ยวเค็ม สีน้ำปลาร้าค่ะเพื่อนๆ พอได้ค่ะ พอได้ นิกจะเพิ่มความโจ๊ะๆหน่อยใช้พริกป่นจีนนะคะ ใส่ไปเลย ไม่ต้องดราม่านะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันไม่เผ็ดค่ะ ใส่เยอะได้ค่ะ ไม่เผ็ด คือพอดีตอนนี้นิกท้องอยู่นะคะ ก็ทานรสจัดทานเผ็ดมากไม่ได้ค่ะ และปกตินิกก็ไม่ใช่คนทานเผ็ดอยู่แล้วนะคะ อ่า ใส่กระเทียม กับพริกลงไปเลย หอมด้วย ค่ะ จะอารมณ์แบบว่าน้ำตกหมูผสมยำนะคะเพื่อนๆ อืม สีสันเริ่มมาค่ะ เดี๋ยวชิมดูอีกสักที นึกว่าน่าจะพอได้แล้วค่ะ ไม่แน่ใจว่าขาดอะไร ได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหั่นหมูใส่ไปก็จะกลมกล่อมขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราหั่นหมูกันค่ะ หนีบออกนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้หนีบออกเยอะมาก หั่นเลยค่ะ อืม กำลังดีค่ะ นิกจะเอาไปคลุกเลยนะคะ จะไม่ใช้น้ำราดนะคะ ตรงนี้จะเป็นกระดูกค่ะ ใส่ไปเลย นิกจะหั่นสองชิ้นเลยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราหั่นหมูใส่ไปแล้วนะคะ นี่ก็จะใส่ผักลงไปเลย คลุกพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ คลุกเลยทีนี้ ยำน้ำตกค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวชิมดูหน่อยค่ะ อืม ได้อยู่ค่ะเพื่อนๆ โจ๊ะอยู่นะคะ อืม เป็นไงคะ ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆ อร่อยหายอยากได้เหมือนกันค่ะ ยังไงคลิปนี้นี่ก็จะฝากไว้แค่นี้นะคะ ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ คอหมูโจ๊ะๆค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ โจ๊ะเองค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้กลับเมืองไทยนะคะ ก็อาศัยโจ๊ะเองค่ะ ลองดูค่ะ นึ่งข้าวเหนียวไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปทานก่อนนะคะ